ขอบคุณที่ท่านเข้ามาชมช่อง ช่างชัย Channel วันนี้เรามาพูดเรื่องสมุนไพรใกล้ตัว
สุดทึ่งจริงๆ เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วผมและภรรยา ได้นั่งรถไปในงานแต่งหลานของเพื่อน นั่งไปรวมห้าคน ระยะระยะทางไปกลับประมาณ สี่สิบ กิโลเศษ กลับมาถึงบ้านประมาณ สาม ชั่วโมง มีสอง ในห้าคนที่นั่งไปด้วยกัน โทรมาบอกว่า พี่ครับผมตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่า ขึ้นสองขีด ไอ้หยา เมื่อทราบ อย่างนั้นผมรู้สึก ร้อนวูบวาบขึ้นมาด้วย
ก็นึกขึ้นได้ว่า ควรตัดไฟเสียแต่ต้นลมดีกว่า ก็เลยเอาต้นหญ้าลูกใต้ใบ มาประมาณหนึ่งกำมือสี่ห้าต้น เอาทั้งห้า คือหมายความว่า เอาหมดทั้งรากทั้งโคน นำมาล้างจนสะอาด หั่นเป็นท่อนอย่างที่เห็น แล้วนำไปใส่ในถุงกาแฟ ต้มลงไป ทั้งถุงเลย เพื่อกรองจะได้สะอาด
เดี๋ยวเดินหลัง
ขั้นตอนในการต้ม ใช้ไฟอ่อน ต้มนานครึ่งชั่วโมง ต้มน้ำสามส่วนจะได้น้ำยาสูตรเข้มข้น หนึ่งส่วน ได้ประมาณสองแก้ว ในกรณีต้นแก่ รส ขม ผสมน้ำร้อนเพิ่มพอกินได้ นำมาแบ่งกินกับภรรยา ครั้งละครึ่งแก้ว คนละสองครั้ง หลังจากกินแล้ว ผ่านไปประมาณสิบนาที เหื่อชุ่มสบาย พอวันรุ่งขึ้น ต้มกินอีกรอบ มาถึงวันนี้ตรวจ เอ ที เค รอบที่สองแล้ว สบายใจได้ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ต้นหญ้าลูกใต้ใบเป็นพืชล้มลุกหาได้ไม่ยาก มักจะขึ้นในกระถางต้นไม้หรือริมทางเดิน สรรพคุณทางยา ยี่สิบ กว่ารายการ แต่ที่เด่นชัดคือแก้ไข้ทุกชนิด บรรเทาอาการปวดเมื่อย บำรุงสายตา และปรับสมดุลในร่างกาย สมุนไพรลูกใต้ใบประกอบด้วย แร่ธาตุที่สำคัญเช่น ธาตุโซเดียม
ธาตุ โพแทสเซียมถึง สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ธาตุเหล็ก สิบจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ธาตุแคลเซียม หกจุดห้า หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่า ต้นหญ้าลูกใต้ใบจะมีสรรพคุณมากมาย รักษาโรคต่างๆได้ แต่หนึ่งข้อที่ควรระวังคือ ห้ามใช้ลูกใต้ใบกับหญิงมีครรภ์ เพราะลูกใต้ใบ มีสรรพคุณในการขับประจำเดือน อาจจะเกิดอันตรายกับหญิงมีครรภ์ได้ ผมเองนำมาต้มกินบ่อยครั้งที่มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว เบื้องต้นคิดถึงต้นหญ้าใต้ใบก่อนพบแพทย์ ที่สำคัญ สามารถขับปัสสาวะได้ดีอีกด้วย สำหรับผู้สูงวัยที่ก้าวเดินขึ้นสะพานพระรามหกพระรามเจ็ด จะเป็นประโยชน์กับท่าน ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เห็นว่าดี มีประโยชน์เลยนำมาแบ่งปัน เพราะความสุขที่แท้จริงคือการให้ และอย่าลืม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย สวัสดีครับ